อ้ายเนาะ <laughs> ตัวนี้เป็นส่วนน้องเป็นส่วนอ้าย
อืม
นี่เอิกว่ะ
อืม
อืมเอิก
ทวด
ทวด
หัว
ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายด
เอฟี ซี เบิร์ดทุกคนเนาะมื้อนี้ มาพบมาพ้ออีกแล้วครับช่องเบาใบบรรณา มื้อนี้มาพี่น้องกินตำถั่ว ตำถั่วใส่มะกอก
เราแซ่บ
แซ่บ
อืม อืม
ๆอืม
แบบใช้ตำ
ๆกับไก่ย่าง ไก่
ถามหาคนตำ
ไก่ยังวะ
ไก่ย่างไอ้ไอ้หยังกึกี้หยังเนี่ย <laughs> ซิวต่าง
ซื้อมาแต่บิ๊กซีพี่น้อง
มันจะมิกซี่พี่น้อง
ไปมื้อนั้นมันเบิด
อ้าวโธ่
มื้อนี้ไปจอบเอาอีก
แค่คือใส่ยังอบแบบเรื่องๆพี่น้องคุณนะ
บ่เบิดแล้ว ไป ไปเมื่อนั้น
เดี๋ยวห้อยไปจะแสบเนาะ
อ๋อสองชั่วโมงยังไงเขาวะว่าเอาแล้วสองชั่วโมงเขายิบไปเท้า
มาพี่น้องมาแสบๆกันเนาะ
มาให้แซ่บ
ไปกินกันอย่าลืมเนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเผื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะพี่น้อง มามาพี่น้องมา
กดกระดิ่งไว้นะพี่น้องนะเพื่อแจ้งเตือนเป็นเพื่อลงคลิปใหม่จะได้เห็นนะ
ตำถั่วมันสีมือพี่หมูตำให้กิน
สูตรเลือเลี่ยมือเนี่ยครับ
อืม ใส่มะกอกเพิ่นว่าบ่ต้องใช้มะนาวว่าซั่น
แซ่บอยู่บ่เปรี้ยวปานใดคันมีบักนาวฮะ
มาบัดกกนะมึง
อืม
อืมไก่ก็มาแซ่บจ้ะ
กินแล้วบ่
อืมแซ่บ
อืม
ชมบอกไปถ่าช่องชั่วโมงมื้อนะ
ตำซ้ำนี่พี่น้องว่าต้องแหลกครับมันบ่ได้ยำหันแหลกนะ อืม
อันนี้ห่อห้าบาทเนาะ
ของมันยัง
น้อง อืม <laughs> ออกมานอก อืม
อืม
ชื่อมันเอิกมันก่อน
เนื้อแน่นดี
อืมก็ใบผักหัวผักบัว
มันจะเป็นเนื้อเอิกนะฮะส่วนเอิกมัน
น้ำจิ้มเขาให้มาลองกินเขา
เรื่องไอ้ห้อย
เดืองครับแน่นอนเขามาร์กใส่ยัง
อืม
อยู่ทั้งลังเลยพี่น้องมาท่านอาบน้ำ
กินบ่
เลยบอกเขากล้อง ไว้รอบน้ำพี่น้องเขากล้อง
เป็นส่วนขาพี่น้อง
น่อง
ต้องเออเฮ้ย
เออเป็นส่วนปีก อ้ายเนาะ <laughs> ตัวนี้เป็นส่วนน่องเป็นส่วนอ้าย
อืม
นี่เอิกว่ะ
อืม
อืมเอิก
ทวด
ทวด
หัว
ว่าเอื้อยหมูเนาะ อืม
อืมกินบ่ หวานกินหวานข้างหลัง
บอกกินกับน้ำจิ้มก็แซ่บ
ปีกินปีกห้านบินแหละ ว่าเมื่อไปทาเที่ยวพี่น้องเอ้ย เขาบอกว่าสองชั่วโมงมัน ถ้ากันมาเราแล้ว สองชั่วโมงไม่ได้กินเนาะ
ไปนี้
อืม อืมไก่เนี่ยมันมาให้ถาสองชั่วโมงไรมันก็สามทุ่มบอก
อืม
อืม
<laughs> เลยบอกเอามา มือใหม่
ไปไหมบ่มือไหมไปไหม มือมือไปมือนี่พี่น้อง เต็มตู้
เป็นไรไว้
อืม
เต็มตู้
เต็มตู้
ไก่เต็มตู้
เขาถามว่า จะทานนี่หรือจะกลับบ้านนึกบอกเขาเนาะ มีส้มตำบ่ครับนั่นเลย <laughs>
เอาสีด่างเนาะ
อืม
ไอ้อย่างซื้อเส้น
เก็บมันก็มาเอาเลยลูกค้าสั่ง
ถ้าเขาเงียส่งรถแข่งเขาจะตื่น
อืม
ขาไปจมูกมันเหี่ย
ส่งรถแข่งคนที่ตื่นเบิดวิธี
เหียเป็นหยัง
อืม
กูเลยถ่วง
อืม
เราเป็นจมูกเขาเหีย
อืมเอาเชื่อม
ถ่วงมาเป็นคนเจ้าของมันเลยตื่น ทีหลังตั้มน่ะแต่จำนวนน้อย
อืม มันมันมัน นี่เป็นอยู่เป็นวันเป็นวันนะไม่ยินดีเลย ครับพี่น้อง
อืม
มาเด้อ
แซ่บคือเก่า
อืมอืม
อืม
ผักสลัด
พังฮัมเป้ยุบ
มันก็รักนี่กินรู้สึกว่าจะกินหลายมือไหมครับ เจ้านี่ปลูกปลูกไว้หลาย
บ้านนี้มักกินผักสลัด
อืม
กินยังกับขาดผักสลัดบ่ได้
ปลูกไว้
ฝนมันยังมาตก
ปลูกไว้ข้างสวนเนาะ อืม หอมแซ่บ
ชิ้นเอิกเนาะ
แล้วก็เผา โรยกิน อืม หนุ่มสุดยอด
นวลพักยุบ อืม
เจ้า
อืม แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย
เจ้า
อืม อืม
หนังกว่าเรื่องข่อยกินแล้วติดใจเนาะ
บ่อยากขายขยะให้มันวะ
แซ่บ มื้อหน้าตำมากินใหม่เด้อ แซ่บพี่น้อง อืม
อืม
เบิดละ
อืม
เอาแม่
อืม
ในบัดนี้เราก็
เบิ่ง
สิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องยังไงก็อย่าลืมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะพี่น้อง นะ ขอขอบใจ